ทำไมนายไม่ช่วยห้ามฉันด้วยล่ะโดราเอมอน
นะสิเจ้ยเอ้ย อ้าวอ้าวเอ้ยจะเกี่ยวอะไรด้วยเล่า
การจัดห้องให้เป็นระเบียบการ organize อันนี้คือการจัดข้อมูลในสมองของคุณครับ ให้มันระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าตอนนี้ห้องมันระเกะระกะมากๆเลยเหมือนห้องของโนบิตะเลย หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Building a Second Brain ครับ หลาย ๆ ครั้งครับที่โลกเต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย คุณเคยคิดไหมครับว่าคุณสามารถสร้างสมองที่สองได้ มีแค่ สี่ ตัวอักษร C O D E แล้วไม่ใช่แค่ช่วยจัดระเบียบความคิดอย่างเดียว แต่ช่วยทำให้ปลดปล่อยศักยภาพของสมองของคุณออกมาให้ได้มากที่สุด
The secret sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์ และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
คุณเคยคิดไหมครับว่าคุณสามารถสร้างสมองที่สองได้ เคยคิดไหมครับว่าเวลาที่เราคิดอะไรไม่ค่อยออกเนี่ย เราจะทำยังไงดีให้เราได้ไอเดียดีๆ และทุกครั้งเนี่ยทำไมหลาย ๆ ครั้งเรามักจะคิดไอเดียดี ๆ ออกตอนที่เราเข้าห้องน้ำอยู่ หรือว่าไปเดินเล่น หรือหลาย ๆ ครั้งครับที่โลกเต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย เราจะจัดระเบียบดิจิทัลนี้อย่างไรครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นหนังสือที่ตอนนี้หลาย ๆ คนพูดถึงนะครับ อย่างน้อยก็น้อง ๆ ของผมในออฟฟิศ The Standard เองสำหรับคนทำงานโดยเฉพาะ มันคือการสร้างเหมือนคุณมีมาริเอะคอนโดครับ ที่เขาพูดถึง Spark Joy ใช่ไหมการจัดห้องให้เป็นระเบียบการ organize ของต่างๆ ที่อยู่ในบ้านของคุณให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้คือการจัดข้อมูลในสมองของคุณครับ ให้มันระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าตอนนี้ห้องมันระเกะระกะมากๆเลยเหมือนห้องของโนบิตะเลย จะทำยังไงที่เราจะมีโดเรมอนเนี่ยมาช่วยจัดระเบียบความคิดของเรา แล้วไม่ใช่แค่ช่วยจัดระเบียบความคิดอย่างเดียว แต่ช่วยทำให้ปลดปล่อยศักยภาพของสมองของคุณออกมาให้ได้มากที่สุด ความคิดสร้างสรรค์ของคุณออกมาให้ได้มากที่สุด หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Building a Second Brain ครับ เขาใช้คำว่าสมองที่ สอง แต่จริงๆ หนังสือไม่ได้พูดถึง neuroscience ไม่ได้พูดถึงเรื่องชีววิทยาใดๆนะครับ อย่าเข้าใจผิด จริงๆ คือหนังสือเกี่ยวกับ productivity นั่นแหละครับ การจัดระเบียบ ชีวิตดิจิทัล เคลียร์พื้นที่สมอง ปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์นะฮะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าไอ้สมองที่สองหรือว่าจริงๆ แล้วมันก็คือเลขาส่วนตัวที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยมีศักยภาพ สี่ ด้าน ถ้าคุณอยากได้ สี่ ด้านนี้ อันนี้คือหนังสือที่ผมก็แนะนำเหมือนกัน หรือว่าลองฟังพอดแคสต์ตอนนี้ต่อ อันแรกสามารถพัฒนาความคิดของคุณให้เป็นรูปธรรม อันนี้สำคัญนะครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคิดเยอะมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เป็นความคิดเหล่านั้นเนี่ยมันจะจับต้องได้ยังไง หลายคนเนี่ยมีกลยุทธ์ในปีหน้า หลายคนอยากจะทำโปรเจกต์มากมาย หรือว่าหลายคนเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่ามันมีแค่ความคิด มันมี reference เต็มไปหมดเลย ปักไว้ใน Pinterest เยอะมากเลย แต่ว่ามันไม่เป็นรูปธรรม อันนี้จะช่วยได้ อันที่สองครับ เผยรูปแบบความสัมพันธ์ใหม่ๆ ระหว่างความคิด อันนี้ผมชอบมากๆ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมเองก็เป็น เวลาเรามีความคิดหลายมุมมอง หลายไอเดีย ที่ออกมาเยอะมากๆเลยแบบนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดเราเอาไอเดียนั้นมากางออกมารวมกัน หรือจัดระเบียบมันให้ดีคลายมันออกมาเนี่ยมันจะเผยให้เห็นรูปแบบความสัมพันธ์ใหม่ๆระหว่างความคิดและเกิดเป็นไอเดียที่สุดยอดออกมา นั่นหมายความว่าการคิดเนี่ยสมองเนี่ยเวลาเรานั่งคิดอยู่เฉยๆมันไม่ได้ออกมาแบบนั้นหลายครั้งมันต้องมีเครื่องมือครับที่ช่วยให้คุณคิดหนังตัวใหม่ของคุณได้คิดเรื่องแคมเปญโฆษณาใหม่ของคุณได้คิด process ในการเพิ่ม productivity ในบริษัทของคุณได้หรือว่าคิดวิธีการที่จะกลับไปคุยกับลูกคุณให้ดีขึ้นลักษณะแบบนี้เป็นต้นตัวอย่างหนึ่งที่เขาเล่าในหนังสือที่น่าสนใจครับมันคือการจับความคิดให้เป็นก้อนเขาบอกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ครับ เจมส์วัตสันและฟรานซิสเคกครับ ได้ค้นพบสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ในร่างกายของเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล นั่นก็คือโครงสร้าง ดี เอ็น เอ นั้นเราเป็นเกลียวคู่เราเคยเห็นในรูปในหนังสือวิทยาศาสตร์แน่นอนแต่ทุกท่านอาจจะยังไม่รู้ครับว่าเขารู้ได้ยังไงเพราะตอนนั้นเนี่ยกล้องจุลทรรศน์ในการส่องไปเนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็นชัดแบบนั้นสิ่งที่เขาทำครับคือสิ่งที่เรียกว่าแบบจำลองทางกายภาพ พวกเขาตัดกระดาษแข็งออกมาเป็นรูปร่างต่างๆคล้ายกับโมเลกุลที่ทราบว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ แล้วลองประกอบเข้ากันหลายๆรูปแบบเหมือนกับจิ๊กซอว์ ท้ายที่สุดครับดูเหมือนว่าโครงสร้างแบบเกลียวคู่จะสอดรับกับเงื่อนไขหรือว่าข้อจำกัดทางวิทยาศาสตร์มากที่สุด และนี่คือเรื่องราวอีกมุมหนึ่งของการค้นพบครั้งสำคัญของโลกครับ นั่นหมายความว่า สิ่งนี้ถ้าเกิดเราไม่ทำแบบจำลองทางกายภาพออกมาเราไม่มีทางค้นพบไอ้ ดี เอ็น เอ อันนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นความคิด ถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมีโอกาสที่คุณจะคิดอะไรใหม่ๆออก อันที่สามครับ หนังสือเล่มนี้จะบอกว่าถ้าเกิดคุณทำสมองที่สองจะช่วยคุณบ่มเพาะความคิดเมื่อเวลาผ่านไปครับ อันนี้ก็จริงอีกเช่นกันเคยไหมครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบสมองเป็นเหมือนลิ้นชักที่เก็บความทรงจำเก็บความคิดดีๆโน้ตเอาไว้ หลายๆครั้งในความคิดเมื่อเวลาผ่านไปมันเหมือนไวน์ครับบ่มไปเรื่อยๆแล้วมันอร่อย จังหวะที่เหมาะสมหลายครั้งผมก็เคยมีหลายไอเดียครับผ่านไปสิบปีผมถึงได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้แหละครับเขาบอกว่าวิธีการสร้างสมองที่สองจะช่วยได้และอันที่สี่ครับรับมุมมองอันเป็นเอกลักษณ์ให้เฉียบคมยิ่งขึ้นก็คือมุมมองของคุณเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณสร้างให้มันเป็นระบบจัดการให้มันมีวิธีการจัดเก็บที่ถูกต้องอาจจะทำให้ไอเดียคุณชนะคนอื่นได้เพราะฉะนั้นนี่คือสี่ประโยชน์ที่ผมยกขึ้นมาก่อนเลยว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยตอบคำถามตรงนั้นได้เพียงแต่ว่า ผมจะพยายามลองเล่าให้กับทุกคนฟังสั้นๆในวันนี้ลองเอากลับไปใช้ได้มี framework ต่างๆมากมายนะครับนี่คือหนังสือที่ชื่อว่า Building a Second Brain by Tiago Forte พลังแห่งสมองที่สองเขาบอกว่า Second Brain คือ a proven method to organize your digital life and unlock your creative potential วิธีในการจัดระเบียบชีวิตดิจิทัลและปลดล็อกศักยภาพด้านความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับถามว่าไอ้วิธีคิดนี้มันถูกเอาไปใช้จริงไหมหรือว่าจริงๆเขามโนขึ้นมาเอง ก็ต้องบอกว่าผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้คือ Tiago Forte เนี่ยเขาเป็นผู้ก่อตั้ง Forte Labs นะฮะ แล้วก็เป็น lab ที่ช่วยให้องค์กรนั้นเพิ่ม productivity ด้วยกระบวนการต่างๆ ผลปรากฏก็คือเขาไปทำงานร่วมกับหน่วยงานมากมาย ยกตัวอย่างเช่น Nestle ยกตัวอย่างเช่น Dow Agribusiness นะครับ หรือว่า Innova Lab Toyota ธุรกิจเหล่านี้ก็ใช้บริการของคุณ Tiago Forte สุดท้ายเขาเลยเขียนเป็นหนังสือออกมานะครับ นี่ผมจะย้อนกลับไปนิดนึงว่าไอ้คำว่าสมองที่สองมันคืออะไรก่อน เมื่อกี้เราเห็นประโยชน์ของมันแล้วว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้จริงๆมันมีโอกาสเพิ่มสี่ประโยชน์ได้นะครับ เขาโค้ดจากบทที่หนึ่งของหนังสือน่าสนใจ เขาบอกว่า สมองมีไว้คิดแต่ไม่ได้มีไว้ยึดติดกับความคิด นี่คือโค้ดของเดวิดอัลเลนนะครับ ผู้แต่งหนังสือ Getting Things Done ซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมเคยเอามาสรุปให้ฟังแล้วว่าการจัดระเบียบความคิดสำคัญมาก เพราะฉะนั้นสมองของพวกเราหลายๆครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ถังขยะ ไม่ใช่ว่าเราจะโยนไอเดียอะไร take ไว้ในโน้ตใช้แอปพลิเคชัน Evernote อะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันจะเอากลับมาใช้ได้ง่ายๆ สมองเราไม่ได้มีไว้ยึดติดกับความคิดครับ แต่มีไว้คิด เพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องสร้างเครื่องมือบางอย่าง หรือว่าสร้างวิธีการบางอย่างที่ทำให้สมองนั้นคิดได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลากับการไปยึดติดกับความคิดต่างๆนานา ถามว่าจุดเริ่มต้นของสมองที่สองนี่มาอย่างไร คุณเดียโกฟอร์เต้เล่าให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกเราทุกคนเนี่ยเคยทำสมองที่สองมาแล้วนะ แต่เป็นแบบชั่วคราว นั่นก็คือการจดโน้ตทุกๆครั้งที่เรามีการสอบครับ ก็จะมีวิธีการในการ take note ของพวกเราใช่ไหม การจดเลคเชอร์ลงในกระดาษ หรือว่าสมัยนี้ก็ทำเป็น PowerPoint Mind Map ก็ว่ากันไปนะครับ คุณเทียโก้บอกว่าความเข้าใจในเรื่องของการจดบันทึกของคนหลายคนเนี่ยเริ่มต้นที่โรงเรียน เพราะว่ามันมีคนบอกให้คุณจดลงบนกระดาษตั้งแต่แรก เพราะต้องใช้ข้อมูลสำหรับทำข้อสอบ นั่นหมายความว่าสอบเสร็จทำยังไงครับ ไอ้กระดาษแผ่นนั้นก็ฉีกทิ้งแล้วก็โยนทิ้งเลย หลายคนก็โยนลงไปนะในถังขยะ เพราะว่าไม่เอาแล้วโว้ยใช่ไหมสอบมาเหนื่อยจะตาย ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลแบบใช้และทิ้ง ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณนั้นจะเอาวิธีนี้มาใช้ในโลกการทำงานได้ เพราะว่าเป้าหมายในการจดบันทึกของการทำงานกับการจดบันทึกเพื่อไปสอบนั้นต่างโดยสิ้นเชิง มันไม่เหมือนกัน จริงๆมีตารางอันนึงซึ่งสรุปจากหนังสือน่าสนใจครับ ลองดูตามภาพนะครับ เปรียบเทียบ ว่าในอดีตที่เราเคยสร้างสมองที่สองแบบชั่วคราวในโรงเรียน กับในยุคปัจจุบันว่าทำไมสมองที่สองแบบโลกการทำงานเนี่ยมันถึงจำเป็นมากและต้องสร้างมันแบบถาวร หนึ่ง โรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ข้อมูลที่ครูสอนคือข้อมูลที่ออกสอบครับ แต่โลกการทำงานไม่มีความชัดเจนว่าข้อมูลไหนต้องเก็บไว้ คือมันเยอะเต็มไปหมด สอง ข้อมูลเนี่ยเราใช้เป้าหมายก็คือเพื่อสอบ จะเป็นกลางภาคปลายภาคก็ว่ากันไป แต่ว่าในโลกการทำงานมีใครบอกคุณไหมครับว่าจะใช้ตอนไหน จู่ๆคุณเจอหัวหน้าแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ไปคิดไอเดียนี้มาซิ ซึ่งเจอกันบ่อยใช่ไหมครับ ให้คิดอะไรพรุ่งนี้ มันคิดไม่ออกอะถูกไหมฮะงั้นมันไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณต้องใช้และไม่มีใครบอก สาม รูปแบบข้อสอบนั้นถูกกำหนดไว้แล้วคือมีข้อสอบที่เป็น pattern แต่ในโลกปัจจุบันครับไม่มีใครรู้ว่าข้อสอบมาในรูปแบบใด อันนี้คือคำว่าโจทย์นั่นแหละ โจทย์ในการทำงานโจทย์ในการใช้ชีวิต บางทีผมใช้คำว่ามันคือเข็มทิศเลยด้วยซ้ำเนี่ย ไม่รู้เลยว่าปีหน้าโจทย์ของบริษัทของเราคืออะไรด้วยซ้ำเราต้องเป็นคนตั้งโจทย์ให้ถูกต้องด้วย และอันสุดท้ายครับ คุณคาดหวังผลลัพธ์จากตัวคุณเองในการสอบครับเวลาอยู่ในโรงเรียน แต่โลกการทำงานครับ คนอื่นคาดหวังให้คุณใช้มันเพื่อลงมือทำไม่ใช่เพียงแต่ท่องจำทีนี้ถามเพิ่มเติมว่าแล้วข้อมูลในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรทำไมการจัดระเบียบถึงจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเปรียบที่เป็นมาริเอะคอนโดนะครับ มันก็เหมือนว่าของที่อยู่ในบ้านของคุณน่ะ ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นประมาณแบบเป็นล้านเท่าอ่ะ เพราะข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตมันเยอะจริงๆ ยิ่งปัจจุบันมี ChatGPT เนี่ยข้อมูลมันเพียบเลย รายงานจาก The New York Times ระบุว่าเราบริโภคข้อมูลโดยเฉลี่ยสูงถึงวันละ สามสิบสี่ กิกะไบต์ครับโอ้วันละนะฮะขณะที่รายงานของ Times ครับเราประเมินว่าเราบริโภคเนื้อหาต่างๆ ในปริมาณที่เทียบได้กับการอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ฉบับเต็มๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ฉบับ ซึ่งคิดเป็น ห้า เท่าของปริมาณเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ย้อนกลับไป สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ตอนนั้นเราบริโภคเนื้อหาข้อมูลไม่ได้มากขนาดนี้ อีกงานวิจัยหนึ่งจาก Microsoft ครับระบุว่าพนักงานใช้เวลาเฉลี่ยปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่ง เจ็ดสิบหก ชั่วโมง คือประมาณ สาม วันเนี่ยไปกับการค้นหาบันทึกรายการหรือไฟล์ที่วางไว้ผิดที่ฮะ อันนี้ผมก็เป็นบ่อยนะในมือถือ search ไม่เจอใช่ไหม เขาบอกว่าเราทำงานสัปดาห์ละ ห้า วัน แต่ใช้เวลาโดยเฉลี่ยกว่า หนึ่ง วัน ในการค้นคว้าหาข้อมูล และครึ่งหนึ่งของเวลานั้นก็คือเราหาไม่เจอครับ ก็คือทำไม่สำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าหนังสือเล่มนี้เหมือนมาเรคอนโดนะฮะ คือช่วยจัดระเบียบสมองของเราให้สามารถที่จะ คิดได้ดีขึ้น หรือว่าสามารถที่จะทำให้เราลดเวลาในการไปนั่งค้นหาสิ่งที่เราหาไม่เจอนั่นเองนะครับ มาเรื่องของวิธีการครับ เราพูดไปแล้วว่าทำไมการสร้างสมองที่สอง หรือว่าผมใช้คำว่าไอ้มาริเอะคอนโดแห่งสมองเนี่ยมันถึงสำคัญนะครับ แล้วก็จริงๆเท่าที่ผมอ่านเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมอาจจะไม่ได้ใช้แบบเขาโดยตรงๆ แต่ว่าเออจำเป็นเหมือนกันนะ ผมก็มีวิธีการในแบบของผมแล้วกันที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามัน work นะครับ ทีนี้ไปดู how to บ้างดีกว่า how to ง่ายๆมากเลยครับ ฟังดูเหมือนยากแต่จริงๆการจัดระเบียบง่ายมาก มีแค่ สี่ ตัวอักษรและจำง่ายมากคำว่าโค้ดครับ C O D E ถ้าคุณจำตรงนี้ได้จบแล้วครับ คุณสามารถจัดระเบียบสมองที่สองได้ โค้ดย่อมาจากอะไร C ย่อมาจาก Capture ครับ เลือกเก็บข้อมูลที่โดนใจก่อน ข้อมูลมันเต็มไปหมด คุณต้องเลือกครับ ว่าคุณจะถ่ายรูปอะไร ไม่ใช่เก็บทุกอย่าง สอง Organize ครับตัว O เมื่อคุณเก็บแล้ว คุณต้องจัดระเบียบครับ ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นห้องโดบิตะจะเละเทะไปหมดเลย ต้องจัดระเบียบเน้นใช้งาน สาม ตัว D ครับ Distill ครับ Distill ก็คือเรื่องของการกลั่นกรองครับ กลั่นกรองหาแกนสำคัญให้เจอ และตัว E ครับ Express นำเสนอผลงานนั้นนะครับ เราไปทีละข้อกันเลยนะครับ ข้อแรก Capture ก่อนครับ มีโค้ดหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่าทุกอย่างที่ไม่ได้บันทึกจะสูญหายครับ อันนี้เป็นข้อความก่อนปิดหน้าจอของ Nintendo นั่นเองนะฮะ เวลาคุณเล่นเกมเนาะ การเลือกเก็บครับ ปกติแล้วทุกวันนี้ข้อมูลมันเยอะมหาศาลเต็มไปหมดเลย ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ในโลกนี้เราก็ดูแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มันน่าสนใจ แต่ประเด็นก็คือพวกเรานั้นเป็นมนุษย์ที่มีข้อจำกัดในการเสพ ไม่งั้นเราก็จะปวดหัวจะ overload หรือว่า Data นั้นเยอะจนเกินไป เขาบอกว่าวิธีการในการถอยห่างจากสิ่งที่มันข้อมูลเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ มี สี่ คำถามสำคัญสำคัญที่คุณจะเลือกเก็บได้ ซึ่งผมคิดว่าเป็น สี่ คำถามที่จริงๆ ผมก็ใช้บ่อยเหมือนกัน เพราะมีหลายคนถามผมเหมือนกันบอกว่า เฮ้ย เรียนสัมภาษณ์คนเยอะมากเลย เสพข้อมูลทำข่าวเนี่ยเยอะมาก ทำยังไงถึงจะเก็บข้อมูลได้ที่มีประโยชน์ แล้วรู้สึกว่ามัน มัน overwhelm ไหม มันท่วมท้นเกินไปไหม แล้วผมก็ค้นว่า สี่ คำถามนี้เป็น สี่ คำถามที่ผมก็ถามตัวเองเป็นประจำเหมือนเช่นกัน หนึ่ง ถามว่าครับว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นที่คุณเจอเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจให้ไหม แรงบันดาลใจก็คือประสบการณ์อันล้ำค่าและหายากที่สุดอย่างหนึ่ง ไม่มีใครเรียกแรงบันดาลใจขึ้นมาได้ตามใจนึก อาทิเช่นคุณเทียโก้บอกว่าเก็บคำชมเชยที่ได้จากลูกค้าตลอดหลายปีเอาไว้ในโฟลเดอร์หนึ่ง ทำให้ทุกครั้งที่รู้สึกว่าเรื่องที่ทำอยู่ไม่สำคัญ เขาก็จะเปิดโฟลเดอร์นี้ดูนะครับ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจ ผมก็ทำไว้เหมือนกัน จริงๆผมก็มีอีเมลที่คุณผู้ชมส่งมา หรือว่าคอมเมนต์ต่างๆที่คุณผู้ชมคอมเมนต์มา หรือว่าในหลายๆครั้งก็ inbox เข้ามาใน Instagram แบบนี้นะครับ หรือ quote ที่ผมรู้สึกชอบ แล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับตัวเอง ก็จะเก็บเอาไว้นะครับ ผมไม่ได้ใช้แอปอะไรซับซ้อนก็ใช้ในโน้ตปกตินั่นแหละครับ เก็บเอาไว้ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยจริงๆโน้ตมันสามารถ search ได้ มันสามารถ organize ได้ ก็ใช้ ฟีเจอร์ที่อยู่ใน in app แบบนั้นเลย ไม่ได้ใช้อะไรซับซ้อนนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าคำถามนี้จำเป็นนะครับ สองครับ สิ่งนั้นมีประโยชน์ไหม อันนี้ก็ทั่วไปครับ ถ้าคุณคิดว่ามันมีประโยชน์กับงานของคุณ ภาพถ่าย สไลด์งานกราฟิก info ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็ควรจะเก็บไว้ และเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการจะเริ่มทำงานชิ้นใหม่ การเปิดคลังข้อมูลที่รวม reference ไว้แล้ว ก็จะช่วยร่นระยะเวลาได้มหาศาล สิ่งนั้นมีประโยชน์หรือเปล่า อันนี้ผมเก็บเป็นประจำนะครับ แล้วก็ระยะหลังๆเนี่ยมันเก็บแล้วมันก็แชร์ใน ไลน์ ได้ง่ายขึ้นเนาะ หรือว่าบางทีแชร์ใน ไลน์ Keep ที่เก็บไว้ของตัวเอง ผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน สามครับ สิ่งนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเราหรือเปล่า อันนี้ก็คือเขาบอกว่าไม่มีใครสามารถเข้าถึงข้อมูลของคุณ ความสำเร็จความล้มเหลวบทเรียน สิ่งเหล่านี้ล้วนมีค่าจะบันทึกไว้ มันเกี่ยวกับตัวคุณหรือเปล่า และสุดท้ายครับ สิ่งนั้นเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจไหม คุณคลอสแชนนอนครับ นักทฤษฎีสารสนเทศนะครับ ให้นิยามของข้อมูลไว้ว่า ข้อมูลคือสิ่งที่ทำให้เราประหลาดใจ หากไม่ประหลาดใจครับแปลว่าลึกๆแล้วเรารู้อยู่แล้วนะครับซึ่งสมองที่สองไม่ได้จำเป็นสำหรับการบันทึกสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นข้อมูลใหม่สำหรับตัวคุณหรือเปล่าถ้ามันไม่ใหม่ก็ลบทิ้งไปก็ได้ก็ไม่ได้จำเป็นนั่นเองนะครับโดยสรุปครับในข้อแรกตัว C Capture นะครับคุณเตียโก้เน้นย้ำว่าอย่าใช้พลังงานมากไปกับการเก็บข้อมูลต่างๆอันนี้ผมคิดว่าหลักการคล้ายๆคุณมาเรคอนโดจริงๆก็คือ Spark Joy นั่นแหละครับเก็บสิ่งที่โดนใจคุณไว้อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันโดนใจอะไรที่ตามที่คุณรู้สึกว่ามันมันเกี่ยวข้องกับตัวคุณก็เก็บเอาไว้นะครับต่อมาข้อที่สอง Organize ครับตัว O ครับผมคิดว่าอันนี้เป็นไฮไลท์ของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับคือ Organize คำถามก็คือเก็บไว้เต็มไปหมดเลยแชร์กันไปเวลาไป conference ก็ถ่ายรูปเก็บกันไปจัดยังไงล่ะครับอันนี้แหละครับหัวใจซึ่งเขามีวิธีการโครงสร้างแบบหนึ่งที่เรียกว่า Para Method ฟังดูอาจจะสวยหรูจริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ Para Method ย่อมาจาก P Project A Area R Resource A Archive นั่นเองอันนี้ผมแบ่งง่ายๆกันเลยมันก็คือวิธีการ categorize สิ่งที่คุณเก็บบันทึกเอาไว้แบ่งเป็นสี่อันถามว่ามันต่างกันยังไงลองไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ Project ครับ Project นั้นก็คือสิ่งที่มีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดก็เหมือนโปรเจกต์ในบริษัทนะครับต้องเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะมันถึงว่าจะเสร็จสมบูรณ์นั่นเองโปรเจกต์นั้นเป็นไปได้ทั้งโปรเจกต์ในโลกการทำงานเช่นกราฟิกนี้มีภาพเป็นโปรเจกต์ผู้บริหารมีกลยุทธ์ในหนึ่งปีเป็นโปรเจกต์นะฮะหรือว่าโปรเจกต์ส่วนบุคคลก็ได้เช่นคุณอยากจะเรียนภาษาอังกฤษให้ประสบความสำเร็จคุณอยากจะไปเล่นกีฬาที่คุณชื่นชอบคุณอยากจะพาลูกไปเที่ยวคุณอยากจะไปซื้อนาฬิกาที่คุณอยากจะได้แบบนี้เป็นต้นคือทั้งหมดเลยนะฮะถือว่าเป็นโปรเจกต์ส่วนบุคคลอันนี้ตรงไปตรงมาผมคิดว่าในช่วงสิ้นปีแบบนี้จริงๆโปรเจกต์มันก็คือภารกิจที่เราให้ New Year Resolution ไว้ประจำปีนั่นแหละผมอ่านแล้วผมก็ถึงบางอ้อเหมือนกันเพราะว่าตัวเองก็ทำแบบนี้ทุกปีตอนนี้ผมเริ่มทำแล้วเหมือนกันนะฮะว่าไอ้กล่องของผมโปรเจกต์ที่ผมต้องทำให้สำเร็จเนี่ยมีอะไรบ้างเช่นผมว่าปีหน้าเนี่ยผมจำเป็นต้องไปเจอ partner มากมายปีหน้าเนี่ยผมอยากที่จะตีเทนนิสให้เก่งขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นซึ่งการที่เรามีคลังไอ้โปรเจกต์เอาไว้เนี่ยมันทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์แล้วก็ใส่มันไว้ครับเปรียบเทียบผมใช้ง่ายๆคือเป็นโน้ตเอาไว้ผมก็ใส่ลงไปว่าอันนี้คือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ของผมตัว A ครับคือ area ครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องดูแลในระยะยาวคือบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้จบในในปีหนึ่งเนาะมันไม่สามารถที่จะจบได้อย่างในตัวอย่างในหนังสือเนี่ยเขายกอย่างเช่นเรื่องการเงินการเงินคือ personal finance ของตัวคุณเองนั่นแหละต้องดูแลไปเรื่อยๆหากในโลกการทำงานก็อาจจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์การดูแลทรัพยากรบุคคลสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถจบได้ในปีเดียวเป็นสิ่งที่ต้องทำไปเรื่อยๆและอาจจะยังไม่ใช่โปรเจกต์ที่ต้องทำในขณะนั้นด้วยเขายกตัวอย่างการเงินที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ Area ของ Tiago ไม่ใช่โปรเจกต์ที่ต้องรีบทำให้สำเร็จอันนี้ผมเองก็มีเช่นเดียวกันอย่างตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ก็สิ่งที่ผมสนใจและผมว่าต้องดูแลในระยะยาวก็คือเรื่องของ climate change sustainability เจอข้อมูลเกี่ยวกับ sustain เมื่อไหร่ผมก็จะเก็บบันทึกเอาไว้ เป็นข้อมูลเรื่องของตัวเลข Green Financing เป็นเรื่องของข้อมูลของอุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้นย้อนหลัง เป็นข้อมูลอะไรต่างๆมากมายเนี่ยผมก็จะบันทึกเก็บเอาไว้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์มากในอนาคต หรือว่าอีกเรื่องนึงที่หลังๆผมก็จะให้ความสำคัญมากขึ้น ก็คือเรื่องของ leadership skill นะครับคือความสามารถในการเป็นผู้นำแม้ว่าผมจะเขียนหนังสือ The Invisible Leader มาแล้วก็ตามที แต่ว่าศาสตร์นี้มันเรียนรู้ไม่รู้จบครับ มันมีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย area เนี้ยผมก็จะถูกเก็บบันทึกไว้ ทุกครั้งที่เข้าไปเดินในร้านหนังสือ ผมก็จะไปเปิดดูหนังสือ แล้วก็จะเอามาใช้ได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ สามครับตัว R คือ resource ครับหรือทรัพยากร ก็คือสิ่งที่คุณอาจนำมาใช้อ้างอิงในอนาคต อาจจะไม่ใช่ภารกิจสำคัญ หรือสิ่งที่คุณต้องทำณช่วงเวลานี้ แต่เป็นความสนใจที่อาจนำข้อมูลเหล่านี้กลับมาใช้ได้ในภายภาคหน้า ก็คือทรัพยากรต่างๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้อง อันนี้ก็มีต่างๆมากมายหลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้จำเป็นในวันนี้ แต่ว่าในอนาคตคุณอาจจะเอากลับมาใช้ได้ เช่นบอกว่าเฮ้ยมีร้านอาหารน่ากินอยู่ที่ประเทศนู้นประเทศนี้ก็เก็บเก็บไว้เผื่อนะฮะหรือว่าเฮ้ยมีร้านหนังสือที่คุณคิดว่าสนใจที่ควรจะไปถ้าเกิดคุณไปเมืองนั้นเมืองนี้ ลักษณะแบบนี้เป็นต้น ข้อมูลตอนที่คุณแก่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับคือไอ้ลักษณะแบบนี้ก็เป็น resource หนึ่งที่คุณเก็บไว้ได้เช่นเดียวกัน อันสุดท้ายครับคือ A Archive ครับคลังข้อมูลเก่าครับมันคือโปรเจกต์ที่คุณทำเสร็จแล้วโปรเจกต์ที่ถูกพักไว้ก่อนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพาราครับเพราะว่ามันเปรียบเสมือนห้องเย็นไว้แช่ข้อมูลที่คุณไม่ได้จำเป็นต้องใช้ในปัจจุบัน แต่หากในอนาคตมันกลับมาเมื่อไหร่ คุณก็อาจกลับมาห้องเย็นนี้ได้ ก็คืออันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นแล้วก็เก็บไว้ ทีนี้ถามว่าไอ้พาราเนี่ย พี เอ อาร์ เอ เนี่ยถ้าเราลองแบ่งเป็นลักษณะเหมือนกับสิ่งของแล้วกันจะได้จำได้ว่าเราต้องแบ่งยังไงเนี่ยมีดังนี้ครับโปรเจกต์เขาบอกว่ามันคือหม้อเตาวัตถุดิบพร้อมปรุงครับก็คือข้อมูลที่อยู่ในโปรเจกต์เนี่ยมีเส้นตายกรอบเวลาชัดเจน ต้องทำให้สำเร็จก็คือคุณต้องผัดกะเพราแล้วอะอันนี้คืออยู่ในหม้อโปรเจกต์สองครับ area ตู้เย็นครับก็คือต้องเปิดดูเป็นระยะระวังหมดอายุ ข้อมูลอาจถูกใช้ในระยะยาว ไม่มีกรอบเวลาชัดเจน แต่เป็นสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดการขับเคลื่อน ก็คือแช่ไว้อยู่ยาวๆได้ไม่ได้รีบใช้ แต่ว่าถ้าเกิดอยากใช้ก็เปิดแล้วเอามาอุ่นก็กินได้เลยสามครับ resource ครับตู้เก็บของใช้เมื่อใดก็ได้ ข้อมูลนี้เป็นสิ่งที่คุณสนใจอาจยังไม่ได้รีบดำเนินการอาจมีประโยชน์เมื่อใดก็ได้ ส่วน archive คือช่องแช่แข็งครับไม่ได้ใช้ทำอะไร เว้นแต่ว่าจำเป็นขึ้นมา ตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจและผมใช้จริงๆในปัจจุบันคือ Instagram ครับ คือผมชอบ Instagram มาก เพราะว่า Instagram เนี่ยมันมีสิ่งที่ Archive เก็บไปได้ มีสิ่งที่ Take Note เก็บไปได้ หรือว่า Save Post ที่เป็นรูป Bookmark อยู่ใน ไอ จี เวลาผมเล่น ไอ จี เนี่ยผมก็จะเห็นข้อมูลต่างๆในสิ่งเหล่านี้ เช่นผมเจอ quote ดีๆของคนนี้ ผมเจอคลิปดีๆที่เขาพูดถึงคนนี้คนนั้น ผมเจอภาพที่ผมคิดว่ามันเป็น reference ในการเอาไปทำ Economic Forum ของผมได้ในปีหน้า ผมเจอหนังสือที่ผมชอบ แล้วผมคิดว่าเวลาวันนี้ผมอาจจะไม่ได้อ่าน ผมก็จะเซฟเก็บไว้ครับ แล้วผมก็จัดหมวดหมู่เอาไว้ หรือในปัจจุบันนี้อย่างที่ผมกำลังพยายามจะทำห้องใหม่ของตัวเองแบบนี้เป็นต้นเนี่ยผมก็จะมีคอลเลกชันเก็บ reference ของตัวเองไว้ คือเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยๆ เมื่อพร้อมที่จะคุยกับ interior ผมก็จะเอาเปิดภาพนี้มาให้ดู อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ หนังสือเล่มนี้พยายามแนะนำครับคือ Para Method นั่นเองนะครับมี Tip and Tricks เล็กน้อยนะครับว่าจัดข้อมูลยังไงดีเขาบอกว่ามันคือการมีสองจุดครับ อันนี้เหมือนแยกขยะนะฮะจุดพักคอยกับจุดคัดแยกครับจุดพักคอยก็คือโอ้โหเจอไอเดียดีๆแล้วหรือคิดไอเดียออกก็เกี่ยวนะจดทันทีครับจดออกมาเขียนมันออกมาว่ามันออกมาหรือโทรเล่าให้ใครฟังให้คนช่วยจดหรืออะไรก็ได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะโยนลงมาในจุดพักคอยก่อนคุณต้องมีจุดพักคอยของตัวเองของผมก็คือโน้ตหรือว่า Instagram ที่เป็นโพสต์ที่ผมบอก สองครับจุดคัดแยกครับเมื่อมีเวลาชิลๆครับเช้าวันอาทิตย์ว่างๆทุกคนชอบจัดห้องกันใช่ไหมอย่าลืมมาจัดสมองกันด้วยครับมาลองจัดสมองกันดูว่าสิ่งที่คุณมีในจุดพักคอยแล้วคุณก็จัดหมวดเอาไว้ตาม พี เอ อาร์ เอ ลักษณะแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันนะครับเราไปตัวอักษรสองตัวมาแล้วนะครับคือตัว C กับตัว O Capture และ Organize มาตัวที่สามครับ Distill ครับ Distill อันนี้คือการกลั่นกรองนะครับผมไปที่ภาพนี้เลยเขาเรียกว่า progressive summarization การทำสรุปแบบหัวก้าวหน้านะครับมันคืออะไรคือเวลาคุณมีข้อมูลต่างๆมามากมายคุณเก็บมาอย่างดีแล้วคุณต้องสรุปมันออกมาบ้างครับอันนี้เท่าที่ผมอ่านแล้วผมเข้าใจนะก็คือการประมวล วิเคราะห์แล้วสังเคราะห์มันออกมาในแบบที่คุณเข้าใจเองเพราะสุดท้ายเนี่ยข้อมูลสิ่งเหล่านี้จะไม่มีประโยชน์เลยครับถ้าคุณไม่กินมันเข้าไปครับคุณต้องกินมันเข้าไปแล้วคุณคายมันออกมาในลักษณะที่เป็นความเข้าใจของคุณเองอันนี้แหละครับคือสิ่งที่คุณจะมีความเข้าใจไม่งั้นคุณก็จะจำมันไม่ได้หรือว่าไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์นั่นเองเขาแบ่งเป็นสี่อันด้วยกันนะครับคือหนึ่งดูตามภาพเป็นสามเหลี่ยมนะครับ อันแรกคือบันทึกที่เก็บไว้อันที่สองข้อความตัวหนาคือถ้าเกิดคุณเป็นข้อความคุณทำตัวหนาเพื่อทำให้คุณนะมีการสรุปที่ดีขึ้นว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญสามคือทำไฮไลท์ขีดไฮไลท์ที่คุณคิดว่ามันสำคัญและอันที่สี่คือ executive summary หรือว่าบทสรุปสำหรับผู้บริหารทำเป็นข้อๆก็ได้ ผมอ่านหนังสืออันนี้แล้วมันอาจจะมีวิธีการต่างๆที่ มากมายนะครับผมสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันว่าจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสมมุติว่า ผมเก็บข้อมูลเรื่อง leadership อยู่ สิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้องกลั่นกรองมันออกมาครับผมเก็บมาประมาณห้า reference กับอีกหก infographic กับอีกเจ็ดบทความกับอีกแปดภาพที่ผมรู้สึกว่าเกี่ยวข้องเป็นผู้นำที่ผมชอบผมต้องใช้เวลาสิ่งเหล่านี้ในการมาประมวลแล้วก็ทำ progressive summarization ผมต้องให้นิยามความหมายหรือคำจำกัดความของความเป็นผู้นำที่ผมเก็บมาทั้งหมดเนี่ยเอามาเป็นข้อๆให้ได้สุดท้ายผมจะสรุปออกมาได้สี่ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ คืออะไรไอ้สิ่งเหล่านี้ถามว่าทำไปเพื่ออะไรทำเพื่อให้คุณนั้นกลั่นกรองความคิดทั้งหมดนั้นออกมาเป็นความเข้าใจในแบบของคุณเองเช่นคุณฟังพอดแคสต์เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ใน Secret Sauce ประมาณแปดตอน คุณลองสรุปออกมาแปดข้อที่เป็นความเข้าใจของคุณเองไม่ต้องเป็นทั้งหมดก็ได้นะครับแต่เป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์และเป็นความเข้าใจของคุณเองสิ่งเหล่านี้จะทำให้มันเกิดการกลั่นกรองเป็นความคิดผมถึงเรียกหนึ่งในซีรีส์ของ Secret Sauce ว่า Executive Espresso แหละครับคือกลั่นออกมาเป็น Espresso ความคิดที่มันออกมาเป็นข้อๆและเป็นบทสรุปสำหรับตัวคุณเองแล้วข้อสุดท้ายครับตัว E Express ครับก็คือการนำเสนอข้อนี้ก็คือการเอาทุกอย่างที่คุณเก็บเอาไว้ สิ่งที่คุณกลั่นกรองเอาไว้ออกมาใช้นะครับ ออกมาเรียบเรียงใหม่ เป็นไอเดียต่างๆ เวลาคุณนำเสนอต่อหัวหน้า หรือว่านำเสนอในโปรเจกต์ใหม่ๆ นั่นเอง Express ก็อันนี้ก็ทั่วๆไป คือเอามาใช้จริงแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำตัว C มาดี ตัว O มาดี ตัว D มาดีเนี่ย มันก็จะทำให้คุณสามารถนำเสนอได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของหนังสือพลังแห่งสมองที่สอง Building a Second Brain ก็ถ้าเป็นประโยชน์คุณลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองไปปรับใช้ในสิ่งที่คุณเป็นก็ได้ อาจจะไม่ต้องตรงกับหนังสือนี้ทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าตัวผมเองตอนที่ดูหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดเนาะ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมด แต่ว่ามีหลายมุมที่เป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับ ที่ผมทำกับตัวเองเป็นประจำทุกวัน หลายคนบอก เอ๊ะ ทำไมผมมีไอเดียใหม่ๆตลอดเลยในทุกๆปี ผมว่ามีสองอย่างเท่านั้นเองครับที่สำคัญมากๆ หนึ่งครับ คุณต้องเปิดหัวสมองตัวเองให้โล่งตลอดเวลา คุณต้องเปิดใจตลอดเวลาครับ เพื่อรับสิ่งต่างๆที่คุณคิดว่าจะมีประโยชน์ในอนาคต เช่นผมคุยกับคนเยอะๆนะฮะ ก็เปิดใจ รับฟังนะครับ แล้วก็จดบันทึกด้วยนะ หลายครั้งก็จดในโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยผมว่ากระบวนการในการ บันทึกข้อมูลในสมองของเราเนี่ย พวกนี้สำคัญมากครับ คือต้องจดมันออกมา บางทีมันแค่คายมันออกมา มันจะช่วยเยอะมากๆ หรือบางครั้งเนี่ยเราแค่จดในโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะแค่จำอย่างเดียว บางทีมันก็ลืม มันอาจจะเก็บไว้ใน ลึกที่สุดของลิ้นชักของเราจนเราจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยประทับใจกับอะไร หลายๆครั้งผมคุยกับผู้บริหารเนี่ยผมก็จะจดไว้ในโทรศัพท์มือถือ กินข้าวเสร็จนะครับ ตอนที่กลับมาบ้านผมก็จะ เอ๊ะ วันนี้เราคุยอะไรไปบ้าง เทคนิคที่ผมใช้ง่ายมากคือมีสามสิ่งที่ผมเรียนรู้เนี่ย ผมเรียนรู้อะไรบ้างหรอ สามสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ ผมก็จะจดเอาไว้ เพราะว่าผมชอบสามข้อนะมันจำง่ายดี แล้วก็มันทำให้เราได้ organize ความคิดตัวเองด้วยเป็นนี่อันแรกนะครับ สามอย่างที่คุณได้ หรือว่าสิ่งที่คุณเปิดสมองตัวเองในการรับรู้สิ่งต่างๆ อย่าลืมจดบันทึกเอาไว้นะครับ อันที่สองครับ ผมคิดว่าไม่มีทางเลย ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณเก็บเอาไว้เนี่ย มันไม่ถูกกวนออกมาใช้อย่างสม่ำเสมอ นั่นก็คือคุณต้องฝึกคิดสม่ำเสมอนั่นเองครับ หลายๆครั้งเนี่ย งานกับชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันแยกกันไม่ออกก็ตรงนี้แหละ หลายๆครั้งเนี่ยผมออกไปวิ่ง ผมก็จะคิดเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น บางทีไม่ใช่เรื่องงานแต่เป็นเรื่องโปรเจกต์ชีวิตส่วนบุคคลที่เราอยากจะไปปีหน้าอยากจะไปเที่ยวไหนแบบนี้เป็นต้น ปีหน้าอยากจะจัดการชีวิตยังไงให้เรามีเวลามากขึ้นกับครอบครัวแบบนี้เป็นต้นเนี่ย มันจะมีลักษณะแบบนี้เราต้องคิดตลอดเวลา คือถ้าเกิดเราไม่คิดตลอดเวลาเนี่ย ไอ้ข้อมูลที่เราเก็บไว้ ไอ้สามสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วเราอุตส่าห์จดบันทึกไว้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นขยะครับ แล้วมันก็ไม่ถูกนำมาใช้ จะทำยังไงให้สิ่งที่เราบันทึกเก็บไว้เนี่ยมันสดเสมอหรือว่าพร้อมใช้เสมอ ก็หมายความว่าคุณต้องฝึกคิด อย่างสม่ำเสมอเอง คุณต้องคิดบ่อยๆ คุณต้องทำบ่อยๆ อันนี้ผมคิดว่าพอที่คุณต้องใช้งานจริงๆ มันก็ใช้ได้ ก็หวังว่าหนังสือพลังแห่งสมองที่สองนี้จะช่วยจัดระเบียบชีวิตดิจิทัล แล้วก็ปลดปล่อยศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้ออกมาใช้ให้เกิดผลประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ สวัสดีครับ